ใจรักใจไล่ใครกันเธอไม่ใช่แค่ความงามแต่เธอคือคนที่ฉันต้องการใครจะไปจะมาฉันไม่เคยสนเพราะมีแค่เธอคนเดียวที่ใจฉันพร้อมจะยอมจำนนดู ผ่านผู้คนเป็นร้อยแต่ใจฉันล็อกแค่เธอเหมือนเธอคือคำตอบในทุกสิ่งที่ฉันเจอเขาข้างทางเขาอาจสวยแค่ผ่านไป แต่เธอคือภาพฝันที่ติดอยู่ในหัวใจ ไม่ต้องแต่งเติม ไม่ต้องโชว์ให้ใครเห็น เธอคือคนเดียวที่ฉันพร้อมจะเป็น คนที่ยืนเคียงข้างไม่ว่าฟ้าจะเป็นสีคนของใจฉัน มีแค่เธอไม่มีใครอีกที คนของใจฉันเธอใช่ไรเกินใคร ไม่ต้องเปรียบเทียบใครเพราะเธอชนะได้ทุกใจ คนอื่นแค่ผ่านมาเมื่อพัดในบางวัน แต่เธอคือสายลมเย็น ที่พัดเข้ามาในทุกฝันข้างทางอาจมีดอกไม้ที่ดูสวย แต่เมื่อเทียบกับเธอทุกอย่างด้อยลงด้วย ใครจะพูดอะไรก็ไม่ทำให้ฉันเปลี่ยนเพราะใจฉันเลือกเธอและมันไม่มีวันเปลี่ยนความใช่เลยของเธอไม่ได้อยู่แค่ใบหน้า แต่เป็นหัวใจที่ซื่อสัตย์และศรัทธาเธอไม่เหมือนใครในโลกที่ฉันเจอ และฉันขอสัญญา ว่าจะรักแค่เธอเสมอ คนข้างทางเขาแค่ผ่านไม่มีความหมาย แต่คนของใจคือเธอที่ฉันไว้ใจ ไม่ว่าฉันจะล้มจะผิดทางไปไกล เธอยังยืนตรงนี้พร้อมจะจับมือฉันไว้ คนของใจฉันเธอใช่ไล่เกินใคร Oh no oh, oh. ไม่ต้องเปรียบเทียบใครเพราะเธอชนะได้ทุกใจ คนอื่นแค่ผ่านมาเมื่อลมพัดในบางวัน Oh no oh, oh. แต่เธอคือสายลมเย็นที่พัดเข้ามาในทุกฝัน คนของใจไม่ใช่ใครก็ได้ เธอคือทุกอย่างที่ฉันพร้อมจะมอบให้ ในโลกที่คนผ่านไปไม่หยุด แต่เธอคือคนเดียวที่ฉันจะรักจนหมดทุกหยด Oh no oh, oh. Oh no oh, oh. ข้างทางอาจมีดอกไม้ที่ดูสวย แต่เมื่อเทียบกับเธอทุกอย่างดูด้อยลงด้วย ใครจะพูดอะไรก็ไม่ทำให้ฉันเปลี่ยนเพราะใจฉันเลือกเธอและมันไม่มีวันเดียว ใจฉันเธอใช่ไรเกินใคร ไม่ต้องเปรียบเทียบใครเพราะเธอชนะได้ทุกใจ คนอื่นแค่ผ่านมามันลมพัดในบางวัน แต่เธอคือสายลมเย็นที่พัดเข้ามาในทุกฝัน ข้างทางอาจมีดอกไม้ที่ดูสวย แต่เมื่อเทียบกับเธอ ทุกอย่างดูด้อยลงด้วย ใครจะพูดอะไรก็ไม่ทำให้ฉันเปลี่ยนเพราะใจฉันเลือกเธอและมันไม่มีวันเบี่ยง ความใช้ไล่ของเธอ ไม่ได้อยู่แค่ใบหน้า แต่เป็นหัวใจที่ซื่อสัตย์และศรัทธา เธอไม่เหมือนใครในโลกที่ฉันเจอ ฉันก็เสมอ ว่าจะรักแค่เธอเสมอ บนทางทางของ คนของใจไม่ใช่ใครก็ได้เธอคือทุกอย่างที่ฉันพร้อมจะมอบให้ ในโลกที่คนผ่านไปไม่หยุดแต่เธอคือคนเดียวที่ฉันจะรักจนหมดทุกหยด Oh no, oh, oh, oh no, oh, oh, oh no.